เอ้ากราบสวัสดีและก็ทักทายกันอีกเช่นเคยเนาะครับในรอบค่ำค่ำ นี่แหละครับหน้างานจากมื้อเช้าก็สิกลายเป็นแบบนี้เนาะครับเพิ่นก็สิทำการปลูกพืชผลไม้ อ่าหลากหลายชนิดเพิ่นว่าเนาะครับในจุดนี้สิทำการขุดแปลงออกเพื่อที่ใช้ประโยชน์เต็มที่ในน้ำสระนี่เนาะครับเนาะ ก็กลับมารีวิวอัปเดตกันอีกเช่นเคยเนาะครับ รอบเช้าเที่ยงแลง เช่นเคยเนาะครับเนาะ ก็ตามประสาครีเอเตอร์ ผู้ให้ใหญ่เพิ่นว่า ก็มาอยู่กับผมต่อเจริญทรัพย์รับถมทีกับอ่าเจ้าโกมาสุ พี ซี หนึ่งร้อยสามสิบแปด ยู เอส เนาะครับเนาะแล้วก็มาเจ้าคู่กับเจ้า อ่าฮีโน่สิงห์ไฮเทค สมอเงินตอนเดียวเนาะครับเนาะ ก็มา อ่ารีวิวให้เบิ่งเนาะครับพี่น้อง วิธีการทำงานของเฮาในแต่ละมื้อแต่ละเว้นเนาะครับ เพิ่นก็สิขุดขุดออกมาให้เป็นลักษณะนั้นครับก็สิจง ไว้นิดหน่อยเนาะครับเนาะ แล้วก็ดีบ่ดีหรืออาจจะรื้อ นี่ขึ้นมานำเนาะครับเพื่อที่สิขยายให้ใหญ่ขึ้นเนาะครับเนาะ นี่ก็สิเป็นพื้นที่การทำงานของเอ่อทีมงาน อ่าต่ออุดมทรัพย์กับต่อเจริญทรัพย์เพิ่น รับถมที่เนาะครับเนาะ ก็มารีวิว ให้เบิ่งหน้างานแต่ละมื้อแต่ละเว้นครับบ่มีหยังหลายครับอยู่แต่กับรถก็ถ่ายแต่กับรถครับผม บ่ได้ถ่ายอย่างอื่นครับผม ถ่ายให้เบิ่งเนาะครับอัปเดต โอ้ยเขาเจ้าไปลำบากเลย <laughs> เออสิเก็บให้ดอกครับพี่น้องเอ้ย ว่าสาเท่าก่อนแล้วเดี๋ยวเก็บไล่ความเรียบร้อย เก็บทางเก็บหยังให้เรียบร้อยเนาะครับเนาะ นี่รถแรงออกจากซ้ายน้องครับผม เอ้ยออกเกียร์สองเลยว่าซั่น ออกเกียร์หนึ่งบ่ได้เนาะครับเนาะ ถ้าออกเกียร์หนึ่งนี่สิกลายเป็นฟรีล้อไปเลยเนาะครับเนาะ อ้าวใจเย็นเด้อหัวหน้าไปเอารถก่อน จะเข้าจะเข้าถ่าจะเข้า พอดีพักรถตัว <laughs> ว่าติ <laughs> เอาครับก็เป็นรอบค่ำเนาะครับเนาะเดี๋ยวก็ เอ่อทำการแล่นดินต่อเนาะครับบ่ทันแล้วเนาะครับยังเก็บอยู่เนาะครับเนาะ ก็กลับมาต่อกันอีกเช่นเคยเนาะครับเนาะเพราะว่า อ่าต้อง ถ่ายทำเองเนาะครับบ่มีอ่า ตัวแสดงแทน ก็คือถ่ายเองลงเองเนาะครับพี่น้อง ก็เก็บภาพบรรยากาศตอนค่ำเนาะครับกับแสงตะวันจะลับขอบฟ้า ในบรรยากาศการทำงานของแต่ละวันเนาะครับ จังไดก็ฝากขอขอบบุญขอบคุณอ่าพี่น้องที่ติดตามรับชม คลิปให้ทุกมื้อทุกเว้นเด้อครับเด้ออย่าฟ้าวเบื่อผมเด้อครับ ผมก็เฮ็ดเพื่อสร้างรายได้เพื่อสร้าง รายได้เพื่อนำไปเลี้ยงครอบครัวเฮาเองเนาะครับเนาะก็ ลงคลิปไปแต่ละมื้อแต่ละเว้นบัดหามันฟุกได้คือเขาเดือนละหมื่น สองหมื่น สามหมื่น สี่หมื่น คือเขาเนาะครับเนาะ แต่ว่าคือก็อาจจะเป็นแค่ความหวังที่ริบหรี่เนาะครับ แต่ว่าคนเฮามีความพยายามสักวันมันต้องมีความสำเร็จ แม่นบ่ครับพี่น้อง จังใดก็ฝากเป็นกำลังเชียร์แรงใจให้กัน และกันเนาะครับชาวครีเอเตอร์ และก็ ชาว YouTube ของเฮาเนาะครับเนาะ ก็เป็นมือใหม่ครับผมก็บ่ได้มี เอ่อ เขาเอิ้นหยังก็บ่ได้มีผู้ติดตามหลายเนาะครับเนาะก็มีผู้ติดตามหลัก สี่ห้าร้อยหลักพันเนาะครับบ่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 ได้มีติดตามหลายเนาะครับ พยายามทำความอ่า จั่งใดล่ะ พยายามอ่าอัป อัปเดตเจ้าของ อัป speed เจ้าของเพื่อที่สิได้ เป็นครีเอเตอร์ใหญ่คือเพิ่นเนาะครับเนาะจั่งใดก็ฝากพี่น้องช่วย เชียร์ช่วยอ่ารับชมคลิป ให้นำแหน่เด้อครับถ้าเห็นโฆษณาก็อย่าเพิ่งเลื่อนผ่าน ให้กดรับชมให้นำแหน่ จั่งใดก็ขอบคุณขอบคุณอ่าที่รับชมคลิปกันซุมื้อซุเว็นโดยที่บ่เบื่อกันเนาะครับ ก็คอมเมนต์พูดคุยทักทายหรือ สนใจติดต่อผู้ใดอยากทำงานเนาะครับ อ่าอยาก อ่าถมที่ขุดสระจั่งใดก็ติดต่อเข้ามาได้เด้อครับเด้อ เอาเพิ่นไล่หนีแหละจั่งใดก็ขอฝาก พี่ฝากน้องไว้ส่ำนี้เนาะครับในรอบค่ำเนาะครับเดี๋ยวมื้ออื่นก็สิมาอัปเดตหน้างานใหม่ให้เบิ่งอีกทีหนึ่งเนาะครับเนาะกราบสวัสดีครับ